จะไดคือบ่มีอารมณ์ถ่าย
บ่แม่นบ่มีอารมณ์บอกความซื่อแบบว่า เออเฮาก็อยู่กับอยู่ถิ่นก็หนีกับป้าให้อ้ายอยู่ไกลมาทาย
แนวใด อ้าวเจ้าก็บ่ได้มาพ้อกันเด้กับน้องหน่อมแน้มจักเทื่อ
เคยมาถ่าย เคยมาพอน้องนั้น ออกกล้องกันเลย
ฮู้
สวัสดีโอ้โห
สบายดีสบายดี
ขออนุญาตถ่ายเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อ
โดยทาย
ผู้ใดนี่
ตาดำเด้อ
อ๋อน้องตาดำตาดำเคยเห็นเคยเห็นในรู้
สวัสดีสาวตาดำ
FC เด้อ FC เด้อ
แป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้ผมอยู่นครปากเซเนาะ จะเดินทางไปหาน้องหน่อมแน้มนะว่าจะเจอกันไหมวันนี้ น้องสิอยู่บ่เนาะนะครับรอติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ จะเดินทางไปเที่ยวเนาะ ไปหาน้องหน่อมแน้มมาแหละ นี่ครับคือสปป.ลาวนะถนนหนทางนะครับเนาะ ก็ถือว่าพัฒนาไปเยอะแล้วเช่นกันนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ นครปากเซนะครับโรงแรมจำปา เมืองอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะ วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็โอ้มีหอดไอโฟนผมด้วยครับ นครปากเซ ผู้คนส่วนใหญ่จะใช้รถฝั่งไทยเนาะ ทั้งอีซูซุทั้งโตโยต้านะครับ ว้าว นี่ทางนี้ไปใช่นี่
บ่ได้มาแล้ว
มาแจ็บ ทางนี้ไปใช่
บ่จักคือกัน
<laughs> โมจักคือกัน
เขาจับ
ปากเซ่ครั้งแรก
ที่เขา
มาปากเซครั้งแรกนะครับ
มีคดี เขาก็แจ้งกันอีก
โอ้โหนี่ถนนหนทางเนาะของ
จีน เที่ยจีน
เมืองปากเซก็ถือว่าพัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ปากเซนะไม่ใช่
ปากเซ่นะ
แขวงนะอำเภอนะ
ไม่ใช่แขวงเป็นแขวงจำปาสักคนบ่
คืออำเภอ
อ๋อ
ปากเซนี่เป็นอำเภอแต่ว่ามันมีชื่อเสียงกว่าตัวที่ตั้งจังหวัดอ่ะที่ว่าการอยู่อ่ะคือจำปาสักอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันคนละที่กันนะ
อืม
ปากเซรู้สึกว่าคนจะแออัดกว่าสวรรณเขตเยอะ
แต่ว่าสวรรณเขตจะใหญ่กว่าบ่
เป็นแขวงที่มีพื้นที่ใหญ่
อ๋อ
ประชากรก็หลายแต่พื้นที่มันใหญ่กว่าหมู่มันเลยแบบว่าคนก็เลยหน่อยอย่างคนมักไปไทยหลายสวรรณเขต
แรกกันทำกันบ่ได้เมื่อเลยนะ
ต้นเดินทางไปไหนต่อครับ
ไป ภูสะเหล่า
ภูสะเลานะครับ
ไปภูสะเหลา
นี่สาวนักเรียนกลุ่มนักเรียนสาวนักเรียนนี่
นี่สาวนักเรียน
แนะนำเรียกว่า
ใช้โรงเรียนทางไหนทางโรงเรียน
โรงเรียนอยู่นู่น
คุณเดฟังคุณโรงเรียน
มันมีหลายที่เลย
ปากเซปากเซ
มีหลายที่อยู่โรงเรียน
นะครับเอาบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับ
เอาผมพูดไทยนะมา ปากเซผมพูดกับผม
โอ้กับพัฒนาอยู่บ้านเนาะ เป็นเมืองที่พัฒนาอยู่นะครับ
ถ้าอยากดูอ่ะ ต้องไปบ้านหมอแจ๊บ
อืม
จะได้เห็นถ้าอยากเห็นย้อนยุคแบบเยอะๆหน่อย อันนี้ก็ย้อนอยู่แต่มันไม่เยอะ
แบบถนนขี้ไง ฝุ่นแดงกันบ่
ฝุ่นแดง
หัวแดงจริงคืง
กระจุย แต่ว่าอาจจะยังไม่ช่วงนี้หน้าฝนอยู่อาจจะไม่กระจุยมันจะเป็นโคลนก่อน
อ่า
เป็นโคลนตมก่อน
คุยกับบ่าวตู่บ่าวแจ๊บผมก็พูดไทยนะ
ปักเซตะแขกเขาทางเขาจะดีกว่าอยู่นะยอมรับ
อันนี้รถ
ดีกว่าสวรรณเขต
น้องแม่บาโบ
โอ้นี่
คือเนี่ยรถ
มีแบบ
แม่บาโบแล้วรถบาบู
เหมือน
ถาม FC ฝั่งไทยที่ว่าตอนที่ฝนตกไหมแต่ว่าที่ปากเซเนี่ยตกเมื่อวานและเมื่อเช้า
ตกเมื่อวานเนาะ
ก็ดินอยู่นะ สิ่งหนึ่งประตู จะมีธงชาติลาวแล้วก็มีธง
นี่เนี่ย
พรรคปฏิวัติลาว
พรรคปฏิวัติเหรอ
คือเป็นธงชาติแล้วก็อีกธงหนึ่งก็คือ
ใช่
อ๋อนี
มีรูป
่ ลูก
พรรคปฏิวัติลาว
เหมือนเขาเรียกง่ายๆว่าคอมมิวนิสต์เหรอ ธงคอมมิวนิสต์ไหมมีรูปเกี่ยว
ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นจะเรียกว่า
กับคอน
อย่างนั้นแต่คนลาวเองจะไม่เรียกว่าธงคอมมิวนิสต์
อ๋อ
จะเรียกว่า
ฟังพี่แจ๊บอธิบายนะครับ
ธงพรรคปฏิวัติลาว
ธงชาติ
พรรคปฏิวัติลาว
ใช่
อ๋อ
เป็นโขงนะแต่ว่าไม่ใช่สะพานมิตรภาพไทยลาวเป็นสะพาน
แต่ว่าอยู่ นะครับ
ลาวญี่ปุ่น
อ๋อสะพาน
เพราะว่าแม่น้ำโขงจะอยู่ในแผ่นดินลาวเลย
ใช่เหรอ สะพานลาวญี่ปุ่นมันจะเป็นมีสลิงขึงไม่ใช่เหรอที่เราผ่านมา
อันนี้ก็ญี่ปุ่นนั่นแหละมา
นี่ก็ใช่เหมือนกันเหรอ
ช่วยสร้าง
อ๋อ
แม่น้ำของนะครับตอนนี้เป็นแม่น้ำของเนาะนี่นะครับ
ปากเซเนี่ยจะมี เป็นแม่น้ำโขงเนี่ย เข้ามาอยู่ในแผ่นดินลาวเลย
นะครับเยอะมาก
อ๋อ ว้าวนี่ครับท่านผู้ชม
นี่ นะครับ
แม่น้ำโข
โอ้
ง
แม่น้ำโขง ครับ แม่น้ำโขงนะครับอันนี้ สะพานอะไรนะพี่ สะพาน
ไทยญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนาะ
เฮ้ยลาวญี่ปุ่น
อ๋อ
<laughs>
ไม่ นะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับนี่เป็นแม่น้ำโขงเนาะ
ยัง
นี่ ครับกว้างมาก
โอ้ดูภูเขาสวยมากเลย ตอนต้นเคยมาครั้งแรกใช่ไหมนี่
ครั้งแรกในชีวิต
ขนาดอยู่ลาวยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ขนาดอยู่ลาว สะพานนี้เป็นสะพานที่
อยู่ในแผ่นดินลาว
อยู่ในแผ่นดินลาวสองฝั่ง
เออ
ปกติ
คือแผ่นดินลาว
อ๋อ
เราจะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวถ้าเป็นโขงอ่ะ
ก็คือ แผ่นดินลาวอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งนี้ก็มีด้วยใช่ไหมครับ
ทั้งสองฝั่งนี้เป็นแผ่นดินลาว
อ้าว
อ๋อ
แล้วมัน หมายถึงอะไร
ทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเป็นแผ่นดินลาว
อ๋อหมายถึงอ๋อนี่สะพานไทยญี่ปุ่น
สะพานไทยญี่ปุ่น
ลาวญี่ปุ่น
ลาวญี่ปุ่นลาวญี่ปุ่นสะพานลาวญี่ปุ่นนี่
ลาวญี่ปุ่นเนี่ยฮะท่านผู้ชม จะมีสลิงขึง นี่คือสะพานลาวญี่ปุ่นเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่า
ว่างมาก
นักร้องที่มา
นี่แหละนี่แหละ
ฆ่าตัวตาย
นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
สะพานนี่แหละ
ที่ว่ามีนักร้องลงกระโหลก
เรียกว่าจบ
สะพาน
ไปแล้วตอนนี้เน็ตเรา
เน็ตลาว
ต้องเติม ต้องไปเติมแล้ว
นี่นะครับบรรยากาศ
ผลโรงแรมออกมาปุ๊บเนี่ยไม่มีเลยอะไรวะ
บรรยากาศมาแล้วครับเต็มๆแล้วใกล้จะขึ้นภูเขาแล้ว เราจะไปหาน้องหน่อมแนมไหมเนี่ย
ไปหาน้องนมแหนม
เขาอยู่ไหม
อยู่นมแหนมอยู่
กะว่าจะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเราจะไปเนี่ย
ก็
หรือว่า
บาโบน่าจะทักไปแล้วนะ
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้บอกน้องเขานะนี่กำลังจะเข้า
นี่เรามีหลายจุดที่จะไปนะจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเราไม่กลับพรุ่งนี้กันเลยอ่ะ
ไม่ เราจะมีเวลาไหม
เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ
เอาสักวันให้เต็มๆเลยวันนี้
เราจะมีเวลาไหมวันนี้
ไปกินลาบเป็ดที่บ้านบาบุญยูอีก
เออเปิดส่วนอยู่เมื่อคืนนี่
แล้วเราจะเดินทางกลับมื้ออื่นบ่
กลับมาอื่นไง
นี่เข้าบ้านน้องแนมน้องหน่อมแนมใช่ไหม นี
ยังไม่ใช่นะนี่น่าจะเป็น
่ ใช่ใช่ใช่จำได้
จำได้ไหม
เคยมา
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ว่าเคยมาจริงหรือเปล่าครับแต่ว่าจำได้เห็นน้องถ่ายคลิปลงนะว่าเส้นทางนี้
แต่ว่าน้องแหนมเขาถ่ายบ่อย
อยู่ไหนเนาะน้องหน่อมแนม
ยัง ไม่ดูชุดเลยโอ้โห
<coughs> โว
อุ้ย้หายไปทัน
วัดภูสะเหลาเหรอ
เรา
ภูสะเหลา
เรา
นี่บ้านน้องหน่อมแนมอยู่ไหนเนาะ
ได้มาก
เรามาตามหาบ้านน้องหน่อมแนมนะครับ
นี่
บรรยากาศปากเซ
ครับ
พี่น้องครับที่ปากเซที่
บรรยากาศดีมากเลยโอ้โหวัดอะไรนี่
นาแรกครับ เขาจะที่ปาก
โอ้นั่นคือ
ลำ
นี่อันนี้เป็น
อะไร
นี่ก่อน
บ้านคนหรือว่าอะไรครับ
แต่ว่า
นี่ข้างหน้าเราเนี่ย
มาถามผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เป็นบ้านคนหรือว่าโรงแรมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อ้าวบ้านน้องแหนมเหรอเนี่ย
ไหน
ทำไมน้องแหนมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่เหรอหลังนี้เหรอ
หลังนี้เหรอ
หลังนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ
โอ้โหคฤหาสน์เลยน้องหน่อมแนมอยู่คฤหาสน์เลยครับท่านผู้ชมครับ ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ มากระโจมป่ะ
บ้านนะครับอันนี้บ้านนะครับพี่คฤหาสน์
โอ้คำเตือนพื้นที่นี้ เอาแล้ว
ใหญ่มาก
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังก่อสร้างอยู่
ทำไมมีคำเตือนนะธนาคารยึดหรือยังไง
ของส่วนบุคคล
นี่ก็คือเป็นภูเขานะครับ
อ๋อ
โอ้โหมันก็คือ
โอ้บ้านน้องหน่อมแนมมาอยู่อย่างนี้ก็แบบ
ปากเซนี่มีภูเขาเยอะมากเลยเนาะ
บรรยากาศดีมาก
ภูเขาเยอะมากนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ปากเซนะครับอยู่ปากเซเนาะ
ไม่ใช่ว่าเขาสร้างถนนนี่ไปให้บ้านน้อง น้องแหนมคนเดียวไม่ใช่นะ
เหรอนี่
หลายคนใช้ได้นะ
ใช่ไหมบ้านน้องหน่อมแนม เขาจะเป็น ร้านขายของ
ไกลอยู่นะ
นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
นะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เนาะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เห็นป่ะ
หลังไหน หลังไหนอู้
ลงนี่เหรอ
มีบ้านนี่สิเนาะนี่คลองน้ำเลยติดคลองน้ำเลย
นี่มันดีนะ
นี่บ้านหลังนี้น้องหน่อมแนม
อันนี้พี่ตู่นะครับพี่ตู่แจ๊สนะครับ
นี่
ต้นอยู่นี่นะครับพี่ต้น
นี่
ไม่ถ่ายคลิปเหรอครับ
จำได้ป่ะ
จำได้
เออพี่ต้น
นี่วันนั้นนี่มี
ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
นี่
ร้านค้า
นี่นะครับ
ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ฮัลโหล อยู่ใส่ปะ
น่าจะใช่เนี่ยเพราะว่ามีร้านค้า
ใช่นะ
สบายดี
ซื้อของหน่อยครับ
น้องนะครับ
ซื้อของหน่อยครับ
สบายดี
มาจะโปรโมทร้านใครนี่จัน
ร้านน้องน้องน้องแหนมน้องแหนมน้องแหนม
รู้สินค้าไทย
สินค้าไทยหมดเลยเหรอ ใต้มีแต่สินค้าไทย
ตามตัวน้องแหนมมาเจอจักเถื่อ
อ๋อนี่
เสื้อผ้าจ้ะ
เสื้อผ้า
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายได้จากไหน
เขาจะมา อุดหนุนน้อง
นี่ น้องเราซื้อมีเรามีสินค้าไทย
สินค้าที่เขมรไม่เอา
มีสินค้าเขมรไหม
ต้องถาม
นี่ ทั้งนมเนาะ
เจ้าของบ้านยังไม่เตรียมตัวเลยนะครับ
ขนมสินค้าไทยทั้งหมดเลยเนาะ
จะไหนคือบ่มีอารมณ์ไทย
บ่แม่นบ่มีอารมณ์บอกความซื่อแบบว่าเฮาก็อยู่กับอยู่ทินก็หนีกับป้าให้อ้ายอยู่ไกลมาทาง
แนวไหน อ้าวเจ้าก็บ่ได้มาพ้อกันเด้กับน้องน้อมแนมก็คือ
ออกกล้องกันเลย
สบายดีสบายดี
ขออนุญาตถ่ายเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อ
โดยไทย
ผู้ใดนี่
ตาดำเด้อ
อ๋อน้องตาดำตาดำเคยเห็น
สวัสดีสาวตาดำ
FC เด้อ FC เด้อ
แป๊บนึงมาแบบบ่ได้นัดเลยเนาะ
มนัดละ
วันนั้นที่ไหนน่ะอยู่นี่
ซ่องได้แน่เนาะมานี่เนาะสบายดีเด้อ
ลายช่องอยู่ได้
FC ได้นี่
โดยขอบคุณ
FC เจ้ามาตั้งแต่
ไหน
เจ้าสร้างช่องใหม่ๆประมาณ
แม่นว่ามันไปรักกดติดตามเราหันบ่
มึงหันนี่ละ3 เดือนที่แล้ว
อัน FC เนาะแต่โดนแล้วถ้ากับกดติดตามมือว่านี่ว่าสั่นเนาะมันต้องเมาแนวนี้ โดยสบายดีสิพากันไปทางไหนเนาะ
มาหาเจ้านี่เลย
โอ้ ยังสีแนมกล้องไหนเนาะสบายดีเด้อนางกรนางกร
น้องเดียมาที่ละ
พี่มานางอยู่ไหนพี่
น้องเดียหูจักเพิ่นบ่
น้องตาดำตาดำที่ว่าเชิญชวน
น้องตาดำนี่เด้น้องเดีย
เกรงใจเขาไปเลยนะ
มาสิปูสารให้
เออ
เข้าบ้านไปเลยจังน้อยขออนุญาต
แม่เฒ่าคอยไปใช้นี่
เมียโบยู
เอ้าโอ้ย
น้องแนมก็ยังใส่สูทนอนอยู่ต้องใส่แลนไปเปลี่ยนเครื่อง
โอ้ยเนาะ
แม่
ขายหอดบักพริกกูได้นั่นพริกหายากได้แถวนี่
สินค้าไทย
พริกแห้งเห็นบ่นี่
ของบ้านแนะนำสินค้าไทย
อันนี้คือบ้านน้องตาดำทุกคนใครที่มาเที่ยวปากเซก็มาแวะอุดหนุนน้องได้นะครับ
ฝากแวะอุดหนุนแน่เด้อ
บางสินค้าขายดีจนบ่ยั่งอีหยังเลย
เครื่องยังเป็นเลยขายดีหลาย
บ่แม่นตู้พังบ่
มีอะไรบ้างทุกคนที่กินสินค้าไทยเนาะเราต้องขออนุญาตนะ
นี่ก็คือ
ว้าวสบายดีสบายดีน้องน้อมแหนม FC เด้อ FC เด้อ
ขายางออกมาแบบสิหาเรื่องเลยเนี่ย
เออ
ขายางว่าแบบสิหาเรื่องเลยเนี่ย
เออ
สิพากันไปเที่ยวบ่อย
แม่นกันมากันเทิง
ว่าสิพากันขึ้นไปทั้งผู้พุ่นละ
ได้พันนี่
ไปเก็บหน่อไม้
แม่นค่ะ
ไทยนะ
ไทยทั้งหมดเลยแบบนี้นะลาวไม่มีนะอันนี้
ไอ้โบมาจะเข้ามา
มาว่า
ไทยไทยทั้งหมดคน
นี่ป่ะ
แม่นเป็นซิน
ผู้เสียหายหมดเลย
ผู้เสียหายหมด
แม่นี่ก็ผู้เสียหายนี่ก็ลำมา
ส่วนหลายหันบ้านเฮากัน
อันนี้ก็น้องเดียผู้เสียหาย
ใส่สินค้าอยู่เมืองไทยหลายอย่างว่า
มาก็พากันนอน
ก็คือเก่าเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้บ้านเฮาก็เริ่มเลยเด้เริ่มหันมาใส่สินค้าบ้านตัวเองเพราะว่ามันก็มีแน่นะ
อ๋อผลิตได้แน่
ยกตัวอย่างนะสินค้าบ้านเฮา
กินข้าวกินน้ำแต่บ่
น้ำปลาจังซี่
น้ำปลาตาอะไร
เคยกินแล้ว
น้ำปลาตาซาลาโอ้ยอน้ำปลากับ
น้องน้ำแหนมบ่ได้ร้องเพลงแล้วบ่ตอนนี้ มีออกอัลบั้มยังแน่
แม่มีจะไปออกงาน
แฟเป็นสไลด์
งานเดือนหน้าก็ไปอีก
อะไรที่เขาแบบว่าเริ่มผลิตได้ก็เริ่มหัน
ส่งไรเป็นส่งไร
แม่
เจ้าบ่ฮู้ดอกคอยแอบติดตามเจ้าแต่โดนแล้ว
ตามคอยแหละ
เจ้าสิเบิ่งสองไหน
สบายดี
เออ
น้องแนมเด้อ
ส่งไปเนี่ยส่งไปเนี่ยเนี่ย
จากช่องไหนช่องไหนหลายช่องคักกูนะ
เด้อช่องเด้อพี่
เจ้าแหนมสิเบิ่งสอง
แนะนำช่องในติล่า
เอาแล้วน้องน้ำแนมบ่ได้มาถ่ายบ่เอาแต่ของเนาะสาวตาดำบ่
โดย
แม่น
เอา
มีตามตัวอย่างเลยนี่
มานั่งก่อนตีว่า
แม่น
ยากแท้
อันด้นๆเห็นเฮาอยู่เหือนบ่อยู่
ได้เห็นแต่ในกล้องบ่ได้เห็น
นี่นะภาพผู้เสียหายมาทั้งหมดเลยนี่ผู้เสียหายนี่ผู้เสียหาย
ห่วยปิดกล้องก่อนมัวผู้เสียหายเขาเป็นผู้เสียหายปิดกล้องก่อน
ก่อนก่อน
โอ้
คิดถึงคิดถึงว่าติ
แล้วอีหยังมาตอนเนาะขนมฮอน
แมน
ปลาหมึกแห้ง
อันนี้ก็น้อง
มานั่งอยู่ในพี่น้องมา
มาติล่า
เฮ็ดคือแบบคนบ่มากันนี่เว้ยโอ้ยมา
คือคน
เกรงใจ
มาพี่มาพี่มานั่ง
เราเกรงใจเป็นคนเกรงใจ
เด้อ